เยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก่อน ทำ บ้านเป็นคนไปซื้อมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะเปิดดูดิ ต้นโมกนะคะซื้อต้นโมกมาลง นะคะ ต้นไม้เยอะ เต็มคันรถเลยนะคะกระถางอยู่หน้ารถ ก็ ค่ะลงโมกกันค่ะลงโมกกันค่ะไม่ใช่แค่โมกอย่างเดียวนะมีหลายอย่างเลยนะคลิปอยู่หญ้าก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ขยับให้พี่ก่อน ค่ะคลิปนี้ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะดีว่าฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆวันนี้ของก็ ถึงเวลา ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็น เราก็ ท้องฟ้าก็เรียงนะคะ เรียงรายลงจัดนะคะลงซื้อมานะคะเราก็เฝ้าร้าน กันค่ะ ดอกโมกโมกสวยๆนะคะลงโมกกันค่ะลงโมกกันค่ะไม่ใช่แค่โมกอย่างเดียวนะมีหลายอย่างเลยนะเยอะเลยนะคะ เป็นไม้แบบ เอาไว้ไปทำเป็นกำแพงรั้วนะคะ แพงรั้ว ช่วงนี้ฝนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะดีว่าฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆวันนี้ของก็ ถึงเวลาเยอะเลยนะคะ เป็นไม้แบบ เอาไว้ไปทำเป็นกำแพงรั้วนะคะ แพงรั้ว ช่วงนี้ฝนเรียงนะคะ เรียงรายลงจัดนะคะลงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวลงต้นไม้ก่อนค่ะสวัสดีจ้า สวยงามนะออกดอกเวลาออกดอกก็จะหอมนะคะโมก โอเคนะคะวันนี้คลิปวันนี้ก็คือเราต้องมา เลิกงานกันแล้วนะคะใกล้จะ5 โมงแล้วนะคะเพื่อนๆสินค้าเราก็มาถึงแล้วนะคะ <laughs> สินค้าเราก็มาถึงแล้วครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ <coughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวลงต้นไม้ก่อนค่ะสวัสดีจ้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะดีว่าฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆวันนี้ของก็ ถึงเวลาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะดีว่าฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆวันนี้ของก็ ถึงเวลาลงโมกกันค่ะลงโมกกันค่ะไม่ใช่แค่โมกอย่างเดียวนะมีหลายอย่างเลยนะคลิปอยู่หญ้าก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ขยับให้พี่ก่อน ค่ะคลิปนี้ ตกนะคะหญ้าก็จะเยอะนิดนึง <laughs> หญ้าจะเยอะนิดนึงค่ะ
เมื่อวานนี้
เดี๋ยวก่อน จัดเรียงสินค้ากันนะคะ วางของกัน เวลครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ จัด กันนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เหมือนเวลาจะ จอแจนะคะ รถลาก็ขวักไขว่กันนะคะเรียงนะคะ เรียงรายลงจัดนะคะลงเรียวครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ เยอะเลยนะคะ เป็นไม้แบบ เอาไว้ไปทำเป็นกำแพงรั้วนะคะ แพงรั้ว ช่วงนี้ฝนมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะเปิดดูดิ ต้นโมกนะคะซื้อต้นโมกมาลง ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะดีว่าฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆวันนี้ของก็ ถึงเวลาลงโมกกันค่ะลงโมกกันค่ะไม่ใช่แค่โมกอย่างเดียวนะมีหลายอย่างเลยนะ บ้านเป็นคนไปซื้อก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะดีว่าฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆวันนี้ของก็ ถึงเวลาตกนะคะหญ้าก็จะเยอะนิดนึง <laughs> หญ้าจะเยอะนิดนึงค่ะ
เมื่อวานนี้
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็น เราก็ ท้องฟ้าก็เร็วครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ เยอะเลยนะคะ เป็นไม้แบบ เอาไว้ไปทำเป็นกำแพงรั้วนะคะ แพงรั้ว ช่วงนี้ฝนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวลงต้นไม้ก่อนค่ะสวัสดีจ้าเรียงนะคะ เรียงรายลงจัดนะคะลงมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะเปิดดูดิ ต้นโมกนะคะซื้อต้นโมกมาลง จัด กันนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เหมือนเวลาจะ จอแจนะคะ รถลาก็ขวักไขว่กันนะคะเวลครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ จัดเรียงสินค้ากันนะคะ วางของกัน มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วค่ะ ของที่ไปซื้อ ได้เวลาแล้วนะคะเตรียมลงเฟลครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ ซื้อมานะคะเราก็เฝ้าร้านกันค่ะ ดอกโมกโมกสวยๆนะคะเลิกงานกันแล้วนะคะใกล้จะ5 โมงแล้วนะคะเพื่อนๆ สินค้าเราก็มาถึงแล้วนะคะ <laughs> สินค้าเราก็มาถึงนะคะ ต้นไม้เยอะ เต็มคันรถเลยนะคะกระถางอยู่หน้ารถ ก็ จัด กันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหมือนเวลาจะ จอแจนะคะ <laughs> รถลาก็ขวักไขว่กันนะคะต้องไปซื้อของมาลง ธรรมดา เนี่ยค่ะเนี่ยโมกค่ะโมก ลงโมกกันค่ะลงโมกกันค่ะไม่ใช่แค่โมกอย่างเดียวนะมีหลายอย่างเลยนะตกนะคะหญ้าก็จะเยอะนิดนึง <laughs> หญ้าจะเยอะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก่อน ทำของกันแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้ของลงมาแล้วนะคะ สินค้าต้องเตรียมเรียงราย จัดเรียงสินค้ากันนะคะ วางของกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็น เราก็ ท้องฟ้าก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวลงต้นไม้ก่อนค่ะสวัสดีจ้าของกันแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้ของลงมาแล้วนะคะ สินค้าต้องเตรียมเรียงราย กันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหมือนเวลาจะ จอแจนะคะ <laughs> รถลาก็ขวักไขว่กันนะคะต้องไปซื้อของมาลง ธรรมดา เนี่ยค่ะเนี่ยโมกค่ะโมก ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็น เราก็ ท้องฟ้าก็เยอะเลยนะคะ เป็นไม้แบบ เอาไว้ไปทำเป็นกำแพงรั้วนะคะ แพงรั้ว ช่วงนี้ฝน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็น เราก็ ท้องฟ้าก็เร็วครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ เร็วครับผม เตรียมตัวลงของกันนะคะ